หนึ่งในฆราวาส ที่ มักจะออกมา ในรูปของ สิ่ง เครื่องบูชา ก็คือ โง้วกิมโคย ก็คือแป๊ะโรงสี อยู่ที่ ที่จริงก็อยู่ที่จังหวัดปทุมธานีแหละ แต่ เฉพาะ องค์นี้ ออก ที่ต่างจังหวัด คือจังหวัดอยุธยา จังหวัด อยุธยาวัด พระญาติสามัคคี ออกเมื่อปี 2563 ด้านหน้าลงยา สวยงาม ราคา ยังไม่แพง สัญลักษณ์ของคนจีนก็ มี รูปมังกร แล้วก็มียัน ตรงกลางเนี่ยเป็นยันสัญลักษณ์ของแป๊ะโรงสี เขาเชื่อว่าบูชาแล้วจะค้าขาย
เชิญครับพระสงฆ์คนละคู่นะครับ
รุ่งเรือง มีเงินมีทอง
ที่ในส่วนที่สี่
ไหลมาเทมา